นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง สโลแกนป.1 ค่ะ มาดูนะคะ อย่าเล่นอุปกรณ์การเรียนนะลูกให้มาดูก่อนคุณเรียนคะ ดูค่ะ วันนี้นะเราก็จะ เรียนเกี่ยวกับ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ การอ่านและเขียน การอ่านข้อความการอ่านวิเคราะห์ข้อความ นักเรียนมาดูก่อนจากภาพเห็นอะไรคะ อะไรนะ กบ กบ ไม่ใช่โกถ้าโกบจะเป็นสระโอนะ เอากบกบกบ เสียงสั้นนะคะกบ กบ เก้ากบกบกบ เก้ากบกบกบ ดูเอ๊ะคำว่ากบทำไมมันไม่มีสระโอ
เพราะว่าไม่มีตัวสะกด
พอมีตัวสะกดปั๊บสระโอจะหายไปเลยเข้าใจไหมคะ ดูกิจกรรมค่ะ คุณเรียนคะอ่านพร้อมกันค่ะ
กิจกรรมที่7
อะไรนะคะ
กิจกรรมที่7
ตาดู หูฟังตั้งใจดูถ้าใครไม่ดูจอก็จะอ่านแบบผิดๆนะคะ ต้องอ่านให้ถูกเข้าใจไหมคะ กิจกรรมที่7
จุดประสงค์อ่านข้อความตอบคำถามและแต่งประโยคให้ถูกต้องคำชี้แจงตอบคำถาม
อะไรคะ
อ่านข้อความตอบคำถามและแต่งประโยค
ดูต่อค่ะ อ่านข้อความตอบคำถามและแต่งประโยค มาดูข้อความกันนะคะ ครูเรียกขาให้ดูกบด้วยค่ะ ให้ดูภาพกบหน่อยค่ะ ดูภาพกบ นักเรียนดูกบสีอะไรคะเนี่ย
เขียว
นักเรียนใครก็เห็นกบยกมือค่ะ กบร้องยังไงคะ อ๋อ ว่าเรากำลังสบายจงร้องเสียงกบ ว่าเรากำลังสบายจงร้องเสียงกบ โอเค กบอยู่ที่ไหนนักเรียน ในน้ำด้วยแล้วก็อยู่บนบกได้ด้วยเอ๊ะ นักเรียนกบมีกี่ขา
สองขา
กบไม่กี่ขา
สอง
เอานับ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 
หนึ่งสองสามสี่
ขาหน้ากับขาหลัง ขาหน้าหรือขาหลังใหญ่กว่า
ขาหลัง
ขาหน้า เล็กใช่ไหม กบมันเดินหรือว่ามันกระโดด
กระโดด
ฮะ
กระโดด
ไหนลองกระโดดเหมือนกบสิ อ้าวกบปุ๊บทำไมมาเร็วจังเลยอ่ะมาถึงที่หน้าห้องแล้ว อ้าวเข้าที่ค่ะกบเข้าที่ค่ะ เอาหางอยู่นี่ลูกหางอยู่นี่ กบเข้าที่
ไม่ได้
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวรอเราก่อนหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง อะไรคะ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 กูทำอะไรเนี่ย ฮะ ขุดดินหนึ่งละขุดดินสองอะไร แจวละมะแจวดังจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวอ้าวแจวละมะแจวดังจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวห้าให้เทียนเทียนนั่งค่ะ อ้าวเรามาอ่านตามครูนะคะ กอโอโกโกบอโก กอโอโกโกบอโก มออีมี ลออาละละคอละสนออาสนะ ลักษณะ คอลออาคลา คลายอคลาย คลายไม่ถูกคลาย คออากากาบอกับ คออาคาคางอคาง คอโอโคโคคอโคก กบมีลักษณะ คล้ายกับคางคก นักเรียนรู้จักคางคกไหม บ้านเราเรียกอะไร เขียด บ้านเราเรียกเขียดตะภาพขี่ตะภาพเหรอ บ้านเราเรียกอะไรปุ๊ก ปุ๊กบ้านเราเรียกอะไร ขี่ตะภาพ เดี๋ยวฟังค่ะฟังถ้านักเรียนเห็นคางคกนักเรียนอย่าไปเรียกว่าขี่ตะภาพ เพราะว่าคางคกจะเสียใจ เราต้องบอกว่าน้องคางคกจ๋า จะไปไหนจ๊ะ นักเรียนว่าคางคกกับกบเนี่ยเขามีชีวิตไหม
มี
เขารักชีวิตเราไหมเอ้ยเขารักชีวิตตัวเองไหม
ไม่
ฮะเอ้ากบกับคางคกรักไหม
ไม่
รักรัก
มันวิ่งหนีมันตกใจ
ครูถามว่ากบกับคางคกรักชีวิตตัวเองไหม นักเรียนรักชีวิตตัวเองไหม ถ้ามีคนนำไม้หรือนำอะไรมาขว้างเราเราจะเสียใจไหม
เสีย
ถ้านักเรียนเห็นคางคกหรือกบนักเรียนจะทำยังไง นักเรียนควรที่จะนำไม้ทำอะไรไปขว้างไหม เราต้องมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ไม่ว่าสัตว์ชนิดนั้นจะเป็นอะไรก็ตามเพราะว่าเรายังรักชีวิตเราใช่ไหม ใช่ไหมคะ เธอว่าคางคก กับกบเนี่ยผิวเขาจะเป็นไง
เขียว
ผิวเขาจะเรียบหรือว่าขรุขระ
เรีย
ฮะ เป็นไงนานา ขรุขระอ้าวเรามาดูว่าผิวเขาจะเป็นไงนะอ่านตามครูก่อนนะคะหออีพีพีวอผิว หอนออานานางอหนัง บางคนยังอ่านไม่ดังนะคะหอนออานานา งอหนัง หอรอโอครุ หอรออาคระ ครุขระ เห็นไหมว่าผิวคางคกมันขรุขระขรุขระก็คือไม่เรียบมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นนูนๆขึ้นมาเป็น ตุ่มเป็นอะไรขึ้นมามันจะไม่เรียบเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ นักเรียนดูนะคะถ้าผิวเรียบจะเป็นแบบนี้ ถ้าผิวเรียบ หรือว่าแบบนี้เป็นผิวเรียบแต่ว่าถ้าผิวขรุขระ อันไหนอันนี้คือหนึ่งอันนี้คือสองอันไหนขรุขระ สองใช่ไหม มันต่างกันไหมปุ๊ก ต่างตรงไหน ตรงไหน ตรงอันนี้มันเป็นตุ่มใช่ไหม ขรุขระค่ะถ้าเป็นถนนก็จะเป็นถ้าเปรียบแล้วอ่ะ เธอคิดว่าถนนลูกรังเรียนเลยรู้จักถนนลูกรังไหม มันจะขรุขระไหม ถ้าถนนลาดยางมันจะเรียบไหม ถ้าถนนลูกรังมันเป็นไง ขรุขระมีหลุมมีบ่อขี่รถไปก็ ขี่รถไปแล้วตกหลุมก็ ใช่ไหม ถ้าถนนลาดย เป็นไง ไม่มีขรุขระเอาอันนี้คือถนนอะไรเนี่ยดู
ลาดยาง
ลาดยางเอาต่อไปดูถนนอะไร ถนนอะไร มันขรุขระไหม โอเคต่อไปค่ะ มออีมี ตออาตา ตอโอโต ออก็ออก ตออูลูลูก็ลูก
เป็นเป็ดไข่ไข่ออกลูกเป็นไข่
นั่นได้แล้วรู้เรื่องแล้ว ว่ากบเนี่ยหนึ่งละผิวขรุขระสองละ ตาเป็นไง
ตาโต
ไหนลองทำตาโตดิ ไหนทำตาโตดิ ไหนทำตาโตดิ
ตาโตมันจะเป็นแบบนี้
ตาโตเป็นแบบไหน
แบบนี้
โอเค ไหนลองทำตาตีบดิ ไหนลองทำตาโตดิ
กุลิ ไงตาโต
เอานั่งที่ค่ะ เอาเรารู้แล้วว่ากบเป็นยังไงหนึ่งอะไรนะผิวครุขระ ขอรออุครุขอรออาคราครุขระหนึ่งครุขระสองอะไรอีก
ตาโต
ตากลมโต อันที่สามอ่ะ
ออกลูกเป็นไข่
ออกลูกเป็นไข่เอาบุ๊กบอกว่ากบมันน่ารัก
น่า
กบมันอะไรนะ
น่ารัก
น่ารักหรือน่ารัก
น่ารัก
หน้าอะไรบุ๊กหน้าอะไร
น่ารัก
น่ารักอ้าวเก้ากบลองพูดน่ารักสิ
น่ารัก
น่ารักโอเค น่ารัก
น่ารัก
โอเค กบมันน่ารักแต่บุ๊กบอกว่ากบน่ารักมากเลย ออกลูกเป็นอะไร ออกลูกเป็นไข่หมายความว่ามันออกมาเป็นไข่ก่อนแล้วค่อยฟักเป็นตัวเขาเรียกว่าออกลูกเป็นไข่ คนออกลูกเป็นอะไร
ตัว ตัว
เป็นอะไรลูก
ตัว
คนออกลูกเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวไหนแม่ใครออกลูกเป็นไข่ เอามาดมล่ะ แม่ใครออกลูกเป็นไข่ แม่ใครออกลูกเป็นตัว
แม่กันวา
โอเค บุ๊กคนออกลูกเป็นอะไร
ตัว
เป็นตัวอะไรที่ออกเป็นไข่บ้าง
กบ
หนึ่งกบสองอะไร
ไก่
ไก่สามอะไร
นก
เป็ดสี่อะไร
นก
ห้า
ข้าว
ห่านมีอะไรอีก
ไดโนเสาร์
อะไรที่มันอยู่ในน้ำอะไรที่อยู่ในน้ำ ปลา ปลาออกลูกเป็นอะไร
ไข่
ปลาบางชนิดก็ออกลูกเป็นตัวบางชนิดก็ออกเป็นไข่ ตุ๊กแกออกลูกเป็นอะไร
ไข่
เอาเธอร้องตุ๊กแกให้ครูฟังหน่อย พอค่ะถ้าร้องบอกว่าอัพแอร์แสดงว่าตุ๊กแกพูดไม่ชัด ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหากเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากเรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 มีความสุขไหม ไหนใครเรียนหนังสือกับครูมันมีความสุขยกมือ ครูก็มีความสุขชื่นใจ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  อ่ะมาดูเนื้อเรื่องของเราต่อยังไม่ไปถึงไหนเลยถึงไหนแล้วเนี่ยถึงออกลูกเป็นไข่ใช่ไหม เอาต่อไป O R R อากาศสัตว์อาศัย
อาศัยอยู่ในน้ำและบนบก
บโบบนนะบน บโบ
บนบก
เก่งมากอ่านอีกครั้งหนึ่ง
อาศัยอยู่ในน้ำและบนบก
เต็ม10ได้เต็ม ครูลิถาขอบรรทัดต่อไปหน่อยค่ะ เมื่อกี้ครูเขียนเลยว่าให้เต็มหมดทุกคนตั้งใจเรียนหมดทุกคนเลยน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนะ
ผม
อย่างนี้ครูรักตายเลย
ชอบ ผมชอบนี่
เอาต่อ เขาจะบอกว่าไงอีกดูดิ
ชอบกิน
โอโกโกปะโก มาลอแอมาแลมาแล สะกดใหม่มาลอแอมาแลมาแล มาลอแอมาแลมาแลงอมาแล นักเรียนสังเกตดูดีนะคำว่าแมลงเวลาเขียนให้นักเรียนจำว่าแมลง ถูกไหม มอยแม่เราโลลงมาลงมารวมกันแม่ลงอ่านว่าแมลงเข้าใจยัง แมลงแมลงใช่ไหม บางคนครูบอกว่านักเรียนขาเขียนคำว่ามาลอแอมาแลมาแลงอมาแลงเขียนไม่ถูกนึกไม่ออกแต่ถ้าครูบอกว่านักเรียนแมลงก็แม่ลงนั่นไง เขียนแม่ก่อนแล้วก็เขียนเราโลลงมาลงมารวมกันเป็นแมลงเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ ไหนใครเขียนแมลงถูกยกมือขึ้น มีคำว่าอะไร แม่กับลุงใช่ไหม โอเคค่ะ แทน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  อ้าว รอแอและ ตอวัวตัว หอนอนหอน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 
และตัวหนอน
และตัวหนอน เก่งมากทีนี้ครูจะดูครูจะให้อีก10คะแนนถ้าอ่านได้ อ่านพร้อมกันนะคะ1 2 3
กบมี
1 2 3
กบมีลักษณะ
เอาใหม่กบมีลักษณะ
กบมีลักษณะ
คล้าย
คล้าย
เอาอ่านตามเป็นประโยคก่อนนะคะกบมีลักษณะ
กบมีลักษณะ
วางไม้บรรทัดค่ะคล้ายกับคางคก
คล้ายกับคางคก
ผิวหนังขรุขระ
ผิวหนังขรุขระ
มีตาโต
มีตาโต ออกลูกเป็นไข่ อาศัยอยู่ในน้ำและบนบก กบชอบกินแมลงและตัวหนอน
บรรทัดที่นักเรียนอ่านไม่ได้คือบรรทัดนี้ เพราะนั้นต้องอ่านบรรทัดนี้3จบ1 2 3กบ
มีลักษณะ
เดี๋ยวอ่านให้ติดกันลักษณะ กบมีลักษณะ
กบมีลักษณะ
ลักษณะ ลอละละกอละ สนออาสนะ ลักษณะ กบมีลักษณะ
กบมีลักษณะ
คอรอคลาคลายอคลายคลายไม่โทคลาย คออากาศกาบอกา คอคาคางอคาง คอโอคก คล้ายกับคางคก
คล้ายกับคางคก
ผิวหนังขรุขระ
ผิวหนังขรุขระ
ขอเราครุขอรออาคราขรุขระ
ขอรออูขอรออาคราขรุขระ
โอเคเราได้หมดแล้วว่ากบมีลักษณะผิวหนังขรุขระมีตาโตออกลูกเป็นอะไร
ไข่
อยู่ที่ไหนใน และบนบกเขาเรียกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทำไมจึงเรียกว่ากบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเพราะว่ากบสามารถอยู่ได้ทั้งบนบกและ ในน้ำจระเข้ก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่ง น้ำเพราะว่าจระเข้อยู่บนบกได้ไหม
ได้
เห็นไหมถ้ำจระเข้
มีเต่าด้วย
เต่าก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
มันอยู่บนบกได้ไหมเต่า
จระเข้
มีสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็จะมีหนึ่งละอึ่งอ่างคางคกกบเขียด
เขียด
ปลาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไหม
ไม่
ถ้าเราจับปลามาไว้บนบกเป็นไง
ตาย
ตายสิแงแก่เลยมดกัดตายหมดเลย ใช่ไหม ปลามันจะว่ายน้ำบนดินมันจะว่ายบนดินได้ไหม
ไม่ได้
อะโดกระโดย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 แล้วมันก็จะตายใช่ไหม
ในน้ำมันว่ายได้
ในน้ำว่ายได้ไหม เหรอ
ได้ครับ
โอเคมาตอบคำถามข้อหนึ่งปล่อยคำถามมา ว่าไงคะข้อหนึ่งคุณลิขา เอาอ่านพร้อมกัน1 2 3
กบมีลักษณะ
คล้ายอะไรอ่านอีกครั้ง
กบมีลักษณะคล้ายอะไร
คล้ายอะไร
คางคก
คางคกสะกดยังไงคออาคางคางคอคางคอ
คกคางคก
กบอาศัยอยู่ที่ไหน
ในน้ำ
บนบกและในน้ำต่อไปค่ะข้อ3แต่งประโยคเราจะบอกว่าไงกบกินอะไรกบกินแมลงโอเคค่ะ เดี๋ยวจะแจกใบงานนะคะ นั่งเงียบๆนะคะนั่งนิ่งๆเดี๋ยวครูแจกใบงานให้ เอาครูฤทธิ์ช่วยเลยค่ะ เพื่อความว่องไวนะคะนักเรียนเขียนชื่อแล้วตอบเลยนะลูกนะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
ข้อที่1ตอบคางคกเลย ข้อที่2ครูฤทธิ์คะหนูเอาดินสอมาให้เด็กคนนึง เก่งแก้วดินสอมีปัญหาค่ะ
เก่งแก้วไปที่เก่งแก้วยกมือ ยกสูง
เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะลูก ดินสอ ครูฤทธิ์ขาขอดินสอแท่งนึงค่ะ ครูฤทธิ์ขาสวัสดี ด้วยค่ะ มีครูฤทธิ์ตุลากันด้วยนะคะผู้ช่วยครู ของใครเนี่ย ลูก
อุ้ยตกขึ้นมา
นานามีปัญหาเรื่องดินสอค่ะดินสอให้นานาด้วยนะคะ
เขียนชื่อเสร็จแล้วครับ
เขียนชื่อข้อหนึ่งตอบเลยค่ะคางคกค่ะ ดินสอแม่แหลมเขียนได้ค่ะหมุนเขียนได้เลยเขียนได้เลย
ไป
หมุนเขียนได้เลย
ว่าผิว
หมุนหมุนหมุนแบบเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นแหละเขียนได้เลยเขียนได้เลยเขียนแบบนี้
หู
เขียนได้เลย ขนอยู่ เอาหนู ติดกันแล้วเลยก็เก๋
คิวหกค่ะ
มีลักษณะอย่างไรมีลักษณะคล้ายอะไรเราเขียนเลยว่าคางคก คอคาคางคอคางคอโคกคอโคกคางคกเห็นไหมในเนื้อหามีคางคกไหม
มี
ขีดเลยค่ะตั้งแต่คอควายขีดเลยเอาไม้บรรทัดขีดปื๊ดเลย อยู่บรรทัดแรกใช่ไหมคางคก
ใช่
นี่ค่ะคางคกเห็นไหมคะ นี่ขีดเลยคางคกขีดแล้วก็ลอกลงไปนี่ค่ะคางคกเห็นไหมคะเขียนให้สวยนะคะ
ใช่ เสร็จแล้วครับ
นี่ไงคางคกอยู่นี่ลอกลงไปเลยค่ะตั้งแต่คอควายค่ะไม่ต้อง
นี่ทำไมดินสอหนูเล็กจัง
นับกันนะคะ เขียนเลยค่ะไม่ต้องขีดก็ได้เขียนตั้งแต่คอควายมาถึงตรงนี้คอไก่เลย
เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วก็รอสิอ่านนี้
เขียนเลยค่ะ ไม่เอาตัวเดียวคางคกนักเรียนเขียนคางคกตัวเดียวนะไม่ต้องเอาเยอะเนี่ยเขียนแค่นี้พอ
ไป
เขียนคางคกอย่างเดียวพอตั้งแต่คอควายเนี่ยค่ะเขียนเลยค่ะ นักเรียนคะเขียนเลยค่ะคางคก คอคาคางงอคางคอโคกโคกโคกคางคกใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ ข้อ2กบอาศัยอยู่ที่ไหน
ในน้ำและบกในน้ำและบก
นักเรียนคะเงยหน้าขึ้นค่ะเงยหน้าขึ้นนักเรียนดูบรรทัดที่2นะ เขียนตั้งแต่สลายไม้ม้วนนอยใน ขีดตั้งแต่ในน้ำและบนบกขีดไปเลยค่ะขีดลากยาวไปถึง
นอไอในอยู่ไหนอ่ะ
บนบกเลยค่ะบรรทัดที่2ค่ะ
นอไอใน
ขีดตั้งแต่ในน้ำและบนบกขีดเสร็จแล้วก็ลอกลงไปข้อ 2นะคะ
นอไอในเจอแล้วนอไอใน
ใช่ค่ะขีดตั้งแต่สลายไม้ม้วนนะคะนอย
ไม่ใช่
ในน้ำและบนบกคุณเรียกขาขอไม้บรรทัดอีกอันหนึ่งค่ะ ในน้ำและบนบก
ข้อสอง
ข้อ1 คางคกเร็วๆค่ะ ข้อ2นี่ไงตั้งแต่สไลด์ไม่ม้วนปื๊ดมาถึงนี่เลย ขีดตั้งแต่สไลด์ไม่ม้วนนะ จนมาถึงกอไก่เลยนอยใน นักเรียนขาถ้านักเรียนรู้จักแล้วนักเรียนไม่ต้องขีดก็ได้ เขียนไปเลย นี่ตั้งแต่นอยในใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นทัด
ในน้ำและบนบกเนี่ยลอกมาเลยค่ะตั้งแต่สไลด์ไม่ม้วนมาเลย เห็นไหมนอยในเห็นไหมคะ
เห็นครับ
ไหนนอยในอยู่ไหนคะคางคกเร็วๆค่ะเขียนคางคกลงไปคอคาคางงอคางคอโคกโคกโคกคางคก หาเลยค่ะคางคกหาเลยค่ะคอควายสระอางองูหาเลยค่ะ นักเรียนสำรวจทำเองนะคะคอคาคางงอคางคอโคกโคกโคกคางคก
เสร็จแล้วครับ
หาแล้วก็เขียนลงไปเลยค่ะ หาเลยลูกหาเลย
ครูขาแบบนี้ใช่ไหม
หาเลยลูกอันไหนเป็นคางคกตัวไหนลูกตัวไหน ขีดเลยค่ะเอาไม้ทัดขีดเลยตั้งแต่คอควายนั่นแหละขีดแล้วลอกลงไปเลยลูก ไม่ตอบข้อแรกตอบคางคกค นี่ค่ะตั้งแต่คอควายเนี่ยข้อ2ถึงจะบอกว่าในน้ำและบนบกเข้าใจไหมคะ ข้อ1ตอบคางคกนะคะนี่คางคกอยู่ตรงนี้ค่ะตั้งแต่คอควายนี่ค่ะ คางคก เอารอค่ะรอค่ะรอค่ะ รอค่ะ นะ
น้ำและบนบก
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวให้แม่เอายาทาให้นะ
น้ำและบนบก
แต่งประโยคเราบอกเลยว่ากบกินแมลงนี่ค่ะก
ลอยแมลงแมลงแมลง
บกินแมลงเอากบแล้วก็เอากินแล้วก็เอาแมลง
ว่ากบกบกบว่ากบกบ
แต่งประโยคเราจะบอกว่ากบอยู่ในน้ำก็ได้นักเรียนเงยหน้าขึ้นคำว่าอยู่เป็นคำกริยากริยาช่วย
เดี๋ยว
กบอยู่ในน้ำก็ได้อยู่เป็นคำกริยานะกบอยู่ในน้ำหรือว่ากบกินแมลงกบกินหนอน
เรา
ได้หมดเลย
รู้
อ้าวข้อ2เอาเร็วๆข้อ2ข้อ2แต่งประโยคเขียนเลยว่ากบกินแมลง ดูของตัวเองเนี่ยดูของตัวเองเนี่ยนอนในเนี่ยอย่าไปไม่ต้องไปลอกเขาเลยเอาไม้พัดขีดเอาขีด ขีดค่ะขีด ตั้งแต่นอนใน
ลอยแมลงแมลงแมลง
ขีดเลยค่ะ หมุนไม้พัดลงดีๆเอาขีดค่ะ ไหนสไลด์ไม่ม้วนอยู่ไหนคะ อยู่ไหนสไลด์ไม่ม้วน อยู่ตรงไหนหาสไลด์ไม่ม้วนที่อยู่ตรงไหน นั่นแหละขีดตั้งแต่สไลด์ไม่ม้วนปื๊ดมาถึงกอไก่เลยแล้วก็ลอกลงไปข้อ2เข้าใจไหมคะ นักเรียนขาขีดค้นหาคำตอบในเนื้อหาก่อนแล้วขีดเส้นใต้แล้วก็คัดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะตั้งแต่คำว่าสไลด์ไม่ม้วนตรงเนี้ยลากมาเลยค่ะสไลด์ไม่ม้วนถึงกอไก่ขีดก่อนแล้วก็ลอกลงไปอันนี้ไม่ถูกค่ะ ไหนลูก
ลอยแมลงแมลงแมลง
อันนี้ชอบใช่ไหมขีดหางด้วยขีดหางชอช้างแล้วเขียนหนังสือให้มีหัวด้วยค่ะ อันนี้ปรับปรุงงานที่ดำๆด้วยค่ะนักเรียนขาถ้าใครทำดำๆเนี่ยปรับปรุงงานด้วยนะคะ
ก็
ที่สอนแหลมยัง
แล้วก็
มันหักเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ เอาลูกเอานี่ค่ะ ขอบคุณครับเอาลูก
ครับเสร็จแล้วครับ
ครับผมตรวจสอบสวยงามหรือยังลายมือสวยยัง ลายมือสวยยังครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
ครับผมเดี๋ยวคุณครูไปดูงานนะคะคุณครูจะให้ปรับปรุงงานนะคะว่าใครที่เขียนดำๆก็จะให้ปรับปรุงนะลูกนะ ถ้าใครเขียนไม่สวยก็ต้องปรับปรุงลายมือนะคะเราต้องปรับปรุงหลายอย่างเลยค่ะไหนดูสิคะ ไหนดูสินี่ตรงนี้ค่ะยังเขียนผิดอยู่เลยค่ะต้องเขียนปรับปรุงลายมือให้สวยๆทำงานให้เรียบร้อยครับไหนดู สิลูก โอ้สวยมากเลยค่ะเขียนเสร็จตั้งแต่หรือยังลูก
ครับเสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ สระแอเอาให้อยู่ในบรรทัดค่ะเขียนให้อยู่ในบรรทัดนะคะ ไหนดูสิ โอเคไหนดูสิคะเสร็จยังอ่ะให้คุณครู
ครับเสร็จแล้ว
อะไรคะ
ครับเสร็จแล้วครับ
ไหน ติดแมลงติดแมลงก็พอค่ะค่ะอันนี้ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะ ผลงานของนักเรียน ดูตัวอย่างผลงานของนักเรียนนะคะ ที่สอนโดยใช้นวัตกรรมการอ่านข้อความที่คุณครูพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นมานะคะสำหรับนำมาใช้ให้นักเรียนอ่านข้อความสั้นๆแล้วก็วิเคราะห์ข้อความแล้วก็สามารถที่จะเขียนตอบคำถามจากข้อความได้นะคะเป็นหน่วยที่6นะคะณเวลานี้คือวันที่7สิงหาคมพุทธศักราช2567คุณครูพันธ์สอนถึงหน่วยที่6นะคะก็เป็นเรื่องการอ่านข้อความนะคะส่วนในเรื่องของการอ่านและเขียนคำที่ผสมสระเสียงยาวเสียงสั้นเป็นรูปรูปสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ถึงหน่วยการอ่านข้อความค่ะก็ต้องขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูทั้งประเทศเลยนะคะว่าให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนมีจิตวิญญาณในความเป็นครูไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าใจเราสู้นะคะมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรมด้วยตนเองแล้วก็นำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะสอนเต็มเวลาเต็มความสามารถนักเรียนอ่านออกเขียนได้แน่นอนค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมช่องครูพันธุ์ตุลากันถือว่าท่านให้เกียรติกับช่องครูพันธุ์ตุลากันนะคะกับครูพันธุ์ด้วยครูพันธุ์ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะถึงแม้ว่าท่านไม่ได้เป็นข้าราชการครูแต่ท่านก็ให้เกียรติครูพันธุ์คือเข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจขอบคุณมากๆค่ะพบกันในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดี